งั้นเชียร์เป็นคำถามต่อเลยว่า ถือว่ากระบวนการทำของตำรวจเนี่ยช้าไหมคะ
ไม่ช้า
มามามาแล้วหรือเปล่าเพราะเราเห็นคลิปที่ท่าท่าน้ำตอนที่แบบตอนนั้นก็มีตำรวจสายตรวจยืนอยู่เนาะ
ไม่ช้าเลย
เห็นไหมเห็นคุณอาไม่ตะแบงอยู่นั่นน่ะไม่มีไม่มาไม่มาหาแล้วเขายืนกันเรียงแถวเป็นเต็มไปหมดเลยตำรวจทำไมไม่ยึดเรือถูกไหมนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าอาวิชัยก็เถียงแทนเขาตั้งแต่แรกเหมือนกันนะคะ
ว่าไม่ช้าแล้วทำไมถึงไม่เก็บพยานวัตถุที่สำคัญที่สุดในตอนนั้นล่ะคะ
เขาจะเก็บคนจะเก็บคือใครรู้ไหมน้อง
ค่ะ
คือพูดได้คนทั้งคนพูดได้แต่คุณผมไม่รู้ผมที่ว่าคดีเกิดเหตุเนี่ยคนจะเก็บหลักฐานคือใคร ตำรวจพนักงานสอบสวนก็เก็บไม่ได้ ตำรวจที่ไปที่เกิดเหตุเก็บไม่ได้เก็บได้อย่างเดียวคือรวบรวบหลักฐานไม่ให้คนเขาไปยุ่งในพยานหลักฐาน
ไม่ใช่เดี๋ยว
คนที่เก็บหลักฐานเนี่ยคือพอถอกอง
ก็พอถอเอาง่ายๆคืออันดับแรกไหนบอกทำงานมาสามสิบปีอันดับแรกต้องเรียกคนบนเรือเนี่ยขึ้นมาบนบกรอรถร้อยเวรมาแล้วค่อยขึ้นไปโรงพักไม่ใช่เหรอ
พิสูจน์หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ต้องเข้าใจ คือเวลาไปเกิดเหตุไหมที่ศพห้าลำตายเนี่ย จะเข้าไปดูไม่ได้นะ
น่ะ
เราต้องตีเชือกใช่ไหม ครับ ไม่ให้คนเข้าไปเพื่อไม่ให้เขาไปยุ่งพยานหลัก
แล้วตีไหม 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 ก็เรือมันไม่อยู่ตรงนั้นแล้วจะไปตีเส้นตรงไหนล่ะวิชัย
ฐาน
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพี่แต้มครับขออนุญาตทางฝั่งท่าน วิรุธบ้าง
อ่าแล้วเนี่ยท่านวิรุธพูดไว้เนี่ยนะคะนะ พูดไว้ในรายการเนี่ยนะคะกับดรน้ำแท้นะคะท่านจบหลักสูตรเมืองนอกนะท่านลาออกจากตำรวจเพราะอะไร เพราะท่านเบื่อไง
ประโยชน์จะเกิดกับแผ่นดิน ประโยชน์กับเกิดกับทุกฝ่าย
อืม
เพื่อออกแบบระบบที่ดีรองรับเอาไว้
อืม
อืม
ไม่พยายามทำ
อืมก็เขาไม่ต้องการระบบที่ดี คุณหมีนี่พูดตรงไปตรงมาเลย
อืม
ก็ถ้าคนดีเขาก็ต้องการระบบดีแต่ทุกวันเนี้ย เรามีคนดีปกครองบ้านเมืองอยู่ล่ะโดยโดยเฉพาะข้าราชการผู้ใหญ่ที่เราชอบพูดกันว่าโอ้ยถ้าเขาไม่เป็นคนดีเขาไม่เจริญเติบโตมาเป็นนู่นเป็นนี่
อืม
โอ
ตรง้ข้ามแล้วนะคุณหมี
ครับ
เวลานี้เนี่ยเรียนตรงนะพูดไปเด็กตรงข้ามเลยนะ
อืม
ถ้าไม่ชั่วไม่ได้เป็นใหญ่นะ
อุ้ยเป๊ะอะ ตบมือค่ะทุกคนคะถ้าไม่ชั่วไม่ได้เป็นใหญ่นะคะว้าวมันเก๋มากเลยทุกคนท่านเป็นคนตรงมากนะคะท่านบ้านท่านอยู่ในซอยถัดไปดิฉันเองค่ะ นะบ้านท่านอยู่ตรงข้ามนะคะอิสรภาพกับจรัญนี่อยู่กันหลังซอยหน้าซอยเท่านั้นเองนะคะ ท่านอยู่อิสรภาพเนาะเราอยู่จรัญ นึกออกไหมท่านอยู่ฝั่งกรมอู่ทหารเรือเราอยู่ฝั่งราษฎรนะคะนะจรัญกับอิสรภาพเขาหันหลังชนกันนะ เออเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าท่านเป็นตำรวจที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วในรายการโหนกระแสเนี่ยอ่ะท่านไปนั่งอยู่กับคุณอานะท่านไปนะ แล้วเชื่อไหมว่าไอ้คนข้างๆเนี่ยหน้าเสียนะคะ เถียงไม่ขึ้นนะคะ เนี่ยไอ้คนข้างๆไอ้คนเนี้ยเถียงไม่ขึ้นนะเพราะท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วท่านก็บอกเลยว่า ตามหลักความเป็นจริงขอพูดแบบตรงไปตรงมานี่ ท่านเป็นคนชัดเจนอ่ะดูนะท่านพูดในรายการนะ
ท่านมองเรื่องประเด็นนี้ยังไงฮะ
ก็
ต้องต้องยอมรับนะครับว่าทั้งปวงเนี่ยมันเกิดมาจากปัญหาความไม่เชื่อมั่นของประชาชน นะต่อกระบวนการยุติธรรมในทางอาญาของประเทศเรานะฮะ
อืม อ่าเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูแต้มนะเดี๋ยวดูแต้มนะ
โดยเฉพาะในชั้นสอบสวนเนี่ยในพูดตรงไปตรงมาเลยมันถึงเกิดดราม่าเกิดตั้งคำถามเกิดนู่นเกิด
อืม
แล้วก็หลังจาก
อ่า แต้ม
คดีทุกวันเนี่ยที่ตรวจกันเนี่ย นิติเวชกรมตำรวจหมดแต่นี่ผมถามว่าถ้าคุณไปส่งธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เขาก็ถ้าไม่มีหมอที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์หรือนิติเวชที่เขารับรองเขาก็ต้องส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจเหมือนเดิม
เขาจะไม่มีได้ยังไง
ดังนั้นเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจเราจะมาปัจจัยว่ามีนักข่าวรอแล้วทำไมไม่ไปมันไม่ใช่นะ จะไปเข้าใจผิดอย่างนั้นนะ
อ่ะอันนี้คือไม่ได้
เดี๋ยวหนึ่งนะแป๊บนึงนะ
อ่าค่ะค่ะ
อ่าเชิญเชิญเชิญเชียร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจะขอพักกันนะเดี๋ยวอันพี่มาพูดเดี๋ยวกลับมาทำฟังฟังท่านพูดบ้างนะฮะ
อยากอยากฟัง อยากฟัง
ขออนุญาตพักสักครู่นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมานะฮะ
อืม เถียงเรื่องการเอาไปโรงพยาบาล
หาปลาแล้วแบบทำคนตกเนี่ยตำรวจคงจะคุมตัวแล้วก็คุมเรือไว้ตรงนั้นเลยหรือเปล่าครับ
คือน้องถ้าพูดกันไม่ได้เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน ขณะนี้สังคมมันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง
อืม
เยอะพอสมควร ลุงพลรวยหมดเป็นพระเอกเลยยกตัวอย่างให้ไฟดังนั้นเราต้องทำยังไงให้เห็นว่า
อืม
คนรวยก็ต้องติดคุก
อืม
คนรวยก็ต้องมีความผิด
ครับ
คนจนทำผิดก็ต้องติดคุก
ครับ
คนจนก็ต้องทำผิดต้องทำให้ได้สังคมต้องทำได้นะ
ขอขอ โอเคขออนุญาตนี้นะคะคือคืออันนั้นอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ว่ากรณีเนี้ยเชียร์กำลังสงสัยว่าที่ประชาชนมีคำถามเนี่ยเพราะว่ากระบวนการมันปกติเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเช่นนะคะ
นะครับ
ปกติแล้วศพอาจจะต้องส่งไปพิสูจน์ที่สถาบันศูนย์นิติวิทยาศาสตร์หรือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่กำลังมุ่งหน้าไปแต่เกิดการเปลี่ยนทางไปอีกที่หนึ่ง
ครับ
ปกติมันเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับคืออย่างนี้ครับ
ได้
เหตุผลคือยังไง
ศพที่เวลาเกิดเหตุนะครับ